ลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามีขุมทรัพย์มูลค่ามหาศาล อาจจะมากถึง 20,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ซ่อนอยู่ใต้ทะเลในอ่าวไทย แต่ว่าขุมทรัพย์ก้อนนี้เนี่ยดันไปอยู่ในพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้ ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา นี่คือเรื่องราวของพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาครับ เป็นประเด็นที่ คาราคาซังกันมานานหลายสิบปีแล้ว แล้วตัวละครเอกของเรื่องนี้เลย ที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยมากอย่าง MOU ปี 44 เนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับทำไมเอกสารที่ดูเหมือนจะเป็นแค่กรอบการเจรจา ถึงได้จุดประเด็นให้คนเถียงกันรุนแรงได้ขนาดนี้ มีทั้งฝ่ายที่บอกว่าต้องยกเลิกทันที เพราะจะทำให้เราเสียดินแดน กับอีกฝ่ายที่บอกว่าต้องรีบเดินหน้าต่อเพื่อผลประโยชน์ของชาติ แล้วที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับอธิปไตยเหนือเกาะกูดของเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้ซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมากๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งบทวิเคราะห์ในสื่อ รายงานการประชุมสภา บทสัมภาษณ์ของฝ่ายรัฐบาล ไปจนถึงเอกสารทางประวัติศาสตร์เลย เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดว่าทำไมเรื่องง่าย ๆ ที่ควรจะตกลงกันได้เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย ถึงกลายเป็นปมขัดแย้งที่แบบแกะไม่ออกมาจนถึงทุกวันนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยดีกว่าครับ ไอ้คำว่าพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนหรือ OCA เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ เหมือนอยู่ดีๆ ก็มีพื้นที่ตรงนี้โผล่ขึ้นมาบนแผนที่เหรอครับ
มันไม่ได้โผล่ขึ้นมาค่ะ แต่มันเกิดจากการขีดเส้นของทั้งสองประเทศนี่แหละค่ะ เรื่องมันเริ่มในปีพศ 2515 ตอนนั้นกัมพูชาเขาประกาศเส้นเขตไหล่ทวีปของตัวเองออกมาฝ่ายเดียวเลย ซึ่งเส้นที่เขาลากเนี่ย ในมุมของไทยเรามองว่ามันไม่ค่อยจะถูกตามหลักกฎหมายสากลเท่าไหร่
เหมือนกับเพื่อนบ้านเรามาปักรั้วล้ำเข้ามาในเขตที่เราคิดว่าเป็นของเราอะไรทำนองนั้นไหมครับ
พื้นที่ตรงนี้มีขนาดประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตร และนี่แหละค่ะ คือพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่าเป็นของตัวเองมาจนถึงวันนี้
อ๋อ แสดงว่าตอนแรกก็คือต่างคนต่างขีดเส้นของตัวเอง แล้วก็เกิดพื้นที่สีเทาตรงกลางขึ้นมา แล้ว MOU ปี 44 นี้คือความพยายามจะเข้ามาจัดการพื้นที่สีเทานี้เหรอครับ มันทำงานยังไง
ใช่เลยค่ะ แต่ต้องย้ำคำใหญ่ ๆ ก่อนนะคะว่า มันเป็นแค่กรอบการเจรจา
แค่กรอบ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่สัญญาแบ่งดินแดน แนวคิดหลักของมันก็คือการแบ่งพื้นที่เจ้าปัญหานี้เป็น 2 โซน โดยใช้เส้นละติจูดที่ 11 องศาเหนือเป็นตัวแบ่งค่ะ
แบ่งเป็นโซนบนกับโซนล่าง
ถูกต้องค่ะ
เหมือนตัดเค้กเลย โซนบนเอาไปแบ่งกันให้ชัดๆว่าของใคร ส่วนโซนล่างที่คาดว่ามีขุมทรัพย์อยู่ ก็มาพัฒนาร่วมกัน แบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ โซนบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเจรจาเพื่อแบ่งเขตทางทะเลหรือ delimitation ให้มันชัดเจนไปเลย ส่วนโซนล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่และคาดว่ามีปิโตรเลียมเยอะ ก็มาคุยกันเรื่องการพัฒนาร่วมกันหรือ JDA เพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรพลังงานร่วมกัน
ฟังดูเผินๆเหมือนเป็นทางออกที่win-win นะครับ แบ่งส่วนหนึ่งไปปักปันเขตแดนให้จบ อีกส่วนก็มาพัฒนาหาผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ในทางปฏิบัติเรื่องแบบนี้มักจะมีแต่ซ่อนอยู่เสมอ ใน MOU ฉบับนี้ แต่ที่ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดและกลายเป็นหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลยก็คือ MOU ระบุไว้ชัดเจนมากค่ะว่า การเจรจาทั้งสองส่วนนี้ ทั้งเรื่องแบ่งเขตตอนบน แล้วก็เรื่องพัฒนาร่วมตอนล่าง จะต้องทำไปพร้อมกัน และถือเป็นแพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้
Indivisible Package
ใช่ค่ะ indivisible package
อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่เองคือจุดที่น่าสนใจจริง ๆ เพราะเงื่อนไขที่ว่าต้องทำไปพร้อมกัน และแบ่งแยกไม่ได้นี่ ฟังดูเหมือนเป็นสูตรสำเร็จของทางตันเลยนะครับ ถ้าฝ่ายหนึ่งอยากทำอย่างหนึ่ง อีกฝ่ายอยากทำอีกอย่าง ก็คือต้องไม่ต้องไปไหนกันพอดี
และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป๊ะๆเลยค่ะ ตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมา มันเกิดภาวะชะงักงัน เพราะเป้าหมายเร่งด่วนของสองฝ่ายมันสวนทางกัน คือกัมพูชาเขาต้องการมุ่งไปที่การเจรจาพื้นที่ตอนล่างเป็นหลัก
คุยเรื่องแบ่งผลประโยชน์ก่อน
ใช่ค่ะ คุยเรื่องแบ่งผลประโยชน์จากแหล่งพลังงาน เพราะเขาอยากจะรีบเอาทรัพยากรขึ้นมาใช้พัฒนาประเทศ
ในขณะที่ฝั่งไทย ท่าทีของเราคืออยากจะเคลียร์เรื่องเขตแดนทางทะเลในพื้นที่ตอนบนให้มันจบๆไปก่อน หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องคุยไปพร้อมกันตามที่ตกลงกันไว้ใน MOU ก็เลยกลายเป็นว่าฝ่ายหนึ่งอยากคุยเรื่องธุรกิจ อีกฝ่ายอยากคุยเรื่องปักปันเขตแดน และสัญญาก็บอกว่าต้องคุยทั้งสองเรื่องพร้อมกัน มันก็เลยไปไหนไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ มันก็เลยค้างตึงอยู่แบบนั้น นี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่า MOU ปี 44 ในทางปฏิบัติแล้วมันเป็นเครื่องมือที่ใช้การไม่ได้จริง แม้ว่าในทางทฤษฎีจะดูเหมือนเป็นกรอบการทำงานที่สมเหตุสมผลก็ตาม
ซึ่งพอปฏิบัติไม่ได้จริง แถมยังคาราคาซังมันนาน มันก็เลยเปิดช่องให้เกิดความกังวลในหลาย ๆ เรื่องตามมาใช่ไหมครับ โดยเฉพาะประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดอย่างเรื่องอธิปไตยที่ไปผูกกับเกาะกูดจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ความกลัวว่าเราจะเสียเกาะกูดเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ที่มาของความกังวลนี้มาจากแผนที่ที่แนบท้าย MOU ค่ะ
แผนที่
ใช่ค่ะ ฝ่ายที่คัดค้านเขาก็ชี้ให้เห็นว่าในแผนที่ฉบับนั้นเนี่ยมันมีการใช้เส้นที่กัมพูชาเคยลากไว้ฝ่ายเดียวเมื่อปี 2515 เป็นส่วนหนึ่งของขอบเขตพื้นที่ ซึ่งปัญหาคือเส้นนั้นมันลากผ่านหรือเฉียดเกาะกูดของไทยแบบเห็นได้ชัดเลย
เดี๋ยวนะครับ แค่มีแผนที่ที่มีเส้นนั้นแนบท้ายมาด้วย มันจะทำให้เราเสียเกาะกูดได้เลยเหรอครับ มันทำงานยังไงครับ
ความกังวลมันอยู่ที่หลักกฎหมายระหว่างประเทศที่เรียกว่ากฎหมายปิดปากหรือ estoppel ค่ะ
กฎหมายปิดปาก
ใช่ค่ะ แนวคิดก็คือถ้าเรายอมรับเอกสารที่มีแผนที่นั้นประกอบโดยไม่ทักท้วง ในอนาคตฝ่ายตรงข้ามอาจจะหยิบยกขึ้นมาอ้างได้ว่า ก็ในเมื่อคุณเซ็นรับเอกสารที่มีแผนที่นี้ คุณก็เท่ากับยอมรับเส้นนี้ไปโดยปริยายแล้ว จะมาปฏิเสธทีหลังไม่ได้
เหมือนกับที่เราเคยมีบทเรียนราคาแพงมาแล้วในกรณีปราสาทพระวิหาร ที่การที่เราไม่ได้ทักท้วงแผนที่ในอดีต กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแพ้คดีในศาลโลก
ใช่ค่ะ นั่นคือฝันร้ายที่ฝ่ายคัดค้านไม่อยากให้เกิดขึ้นซ้ำรอย เขามองว่านี่คือความเสี่ยงใหญ่หลวงต่ออธิปไตยของชาติ นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องความเร็วในการเจรจาและลงนาม MOU ในปี 2544 ที่ใช้เวลาแค่ 44 วัน
44 วันเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยเกิดคำถามตามมาว่ามันรอบคอบพอแล้วหรือยัง
โอเค นั่นคือมุมของฝ่ายที่กังวล ซึ่งก็มีเหตุผลที่น่ารับฟัง แล้วในมุมของรัฐบาลและหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริง ๆ ว่าไว้อย่างไรบ้างครับ เรื่องเกาะกูดเนี่ย
ฝั่งรัฐบาลทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย ต่างก็ยืนยันเสียงแข็งมาตลอดค่ะว่า MOU 2544 ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรรมสิทธิ์เหนือเกาะกูด และไม่ได้ทำให้ไทยเสียดินแดน แม้แต่ตารางนิ้วเดียว
ครับ
เพราะมันเป็นแค่กรอบการเจรจา และที่สำคัญกว่านั้นคือ เรามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หนักแน่นมาก
หลักฐานที่ว่าคืออะไรครับ
คือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส รศ125 หรือก็คือปีพศ 2450 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ สนธิสัญญาฉบับนี้ถือเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ และในข้อ 2 ของสนธิสัญญาระบุไว้ชัดเจนเหมือนจับวางเลยว่า ฝรั่งเศสได้ยก เมืองตราดกับทั้งเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดนั้น ให้แก่กรุงสยาม
โห
ดังนั้นสถานะของเกาะกูดจึงเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์และเด็ดขาดมาตั้งแต่100 กว่าปีก่อนแล้วค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วจะเห็นว่ามันมี 2 มุมที่มอง MOU ฉบับนี้ต่างกันสุดขั้วเลย ฝ่ายหนึ่งมองว่ามันคือความเสี่ยงมหาศาลที่อาจนำไปสู่การเสียดินแดนในอนาคต แต่อีกฝ่ายก็ยืนยันว่ามันเป็นแค่กรอบเจรจาที่ไม่ได้แตะต้องเรื่องอธิปไตยเลย แถมเรายังมีหลักฐานประวัติศาสตร์ที่แข็งโป๊กอยู่แล้วด้วย
ถูกต้องค่ะ มันการตีความเจตนาและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
เมื่อมันมีทั้งข้อกังวลและข้อดีแบบนี้ มีบทวิเคราะห์ที่ช่วยชั่งน้ำหนักให้เราเห็นภาพชัดๆไหมครับ ว่าสรุปแล้ว MOU ฉบับนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของคุณคำนวณสิทธิสมาน ที่สรุปข้อเสียหลักๆ ไว้ถึง 6 ข้อเลยค่ะ หลักๆก็คือ 1. มันทำให้ไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในการเจรจา 2. ก็คือเรื่องความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายยอมรับเส้นเขตแดนของกัมพูชาโดยปริยาย ที่เราเพิ่งคุยกันไป 3. คือสาระสำคัญของมันดูจะเอื้อประโยชน์ให้กับกัมพูชามากกว่า 4. คือมันไปจำกัดรูปแบบการเจรจาของเรา และข้ออื่น ๆ ที่สรุปได้ว่ามันเป็นกรอบที่ดูจะไม่เป็นผลดีกับฝ่ายไทยเท่าไหร่นัก
ฟังดูแล้วข้อเสียมีแต่เรื่องหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับทำให้เราเสียเปรียบจำกัดกรอบการเจรจา แล้วแบบนี้มันจะมีข้อดีอยู่จริงๆเหรอครับ
มีค่ะ และเป็นข้อดีที่ย้อนแย้งที่สุดเลยก็ว่าได้ ในบทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นข้อดี 2 ข้อ ข้อแรกคือ มันทำให้มีกรอบเจรจาที่ชัดเจน ซึ่งก็อาจจะเถียงได้ว่า ถ้ากรอบมันไม่ดีจะนับเป็นข้อดีได้ยังไง แต่ข้อที่ 2 นี่แหละค่ะที่น่าทึ่งมาก เขาเรียกว่าเป็นข้อดีในด้านกลับ หรือพรที่มาในร่างของคำสาป
Blessing in disguise
ใช่ค่ะ blessing in disguise
พรที่มาในร่างของคำสาปหมายความว่าความยุ่งยากของมันเองกลายเป็นตัว save เราอย่างนั้นเหรอครับ น่าสนใจมากครับ เป็นกรอบป้องกันยังไง
ก็ไอ้เงื่อนไขแพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้ที่เราคุยกันไปตอนต้น ที่ดูเหมือนเป็นตัวปัญหาทำให้ทุกอย่างชะงักงันมา 20 ปีนั่นแหละค่ะ
ครับ
จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราก็ได้ เพราะการที่มันตกลงกันยากนี่เอง ที่ช่วยเบรกไม่ให้มีการเร่งรีบเจรจาเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ด้านพลังงาน ซึ่งเป็นเรื่องที่กัมพูชาอยากได้มากๆ จนเราอาจจะเผลอไปยอมอ่อนข้อในประเด็นเรื่องเขตแดนที่เป็นเรื่องอธิปไตยระยะยาวไปโดยไม่รู้ตัว
โอ้โห เป็นมุมมองที่เฉียบแหลมมาก พูดง่ายๆก็คือความยุ่งยากของ MOU กลายเป็นตัวถ่วงเวลาและปกป้องผลประโยชน์สูงสุดของชาติในเรื่องเขตแดนไปโดยปริยายนั่นเอง
ใช่ค่ะ ความซับซ้อนของมันกลายเป็นเหมือนกันชน ที่ป้องกันไม่ให้เกิดการตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดครั้งใหญ่ได้
สุดยอดเลยครับ เป็นมุมที่คิดไม่ถึงจริง ๆ แล้วตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันนี้บ้างครับ สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไง รัฐบาลชุดปัจจุบันเขามีแผนจะทำอะไรต่อไปกับเรื่องนี้ จะถูกหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่ไหม
แน่นอนว่ามีความพยายามจะหยิบขึ้นมาค่ะ เพราะผลประโยชน์ด้านพลังงานมันมหาศาลจริง ๆ จากข้อมูลล่าสุดเนี่ยพอมีการเปลี่ยนรัฐบาลก็จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค หรือ JTC ฝ่ายไทยขึ้นมาใหม่
อ๋อ ต้องตั้งใหม่
ใช่ค่ะ เพราะชุดเก่าจะหมดวาระไปพร้อมกับรัฐบาลชุดก่อนหน้า
แล้วมีความคืบหน้าอะไรไหมครับ
ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวค่ะ มีการคาดการณ์ว่าจะเสนอชื่อนายภูมิธรรมเวชชัย รองนายกรัฐมนตรี มาเป็นประธาน JTC ซึ่งพอมีข่าวนี้ออกมาก็ทำให้เกิดความกังวล และมีการเคลื่อนไหวคัดค้านจากบางกลุ่มที่ยังคงไม่ไว้วางใจในกรอบของ MOU ฉบับนี้อยู่
แสดงว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่เปราะบางทางการเมืองอยู่เหมือนเดิม แล้วท่าทีของรัฐบาลอย่างเป็นทางการล่ะครับ เขาว่ายังไง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ชี้แจงในสภาไว้นะคะว่า ตอนนี้รัฐบาลยังอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ยังไม่ได้มีการเจรจาหรือตกลงอะไรกับฝ่ายกัมพูชาทั้งสิ้น และยืนยันว่าจะดำเนินทุกอย่างโดยยึดผลประโยชน์สูงสุดของชาติเป็นที่ตั้ง นอกจากนี้ยังมีการเสนอแนวคิดที่น่าสนใจขึ้นมา คือการนำโมเดลการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันแบบ 50-50 ที่ไทยเคยทำสำเร็จมาแล้วกับมาเลเซีย มาเป็นต้นแบบในการเจรจากับกัมพูชาด้วย
อ๋อ ก็คือสถานการณ์ตอนนี้ยังเป็นการตั้งหลักกันใหม่อยู่ แต่ก็เริ่มมีการโยนหินถามทางถึงแนวทางใหม่ๆที่อาจจะเป็นไปได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม แต่สัญญาณของการเริ่มต้นขับเคลื่อนเรื่องนี้อีกครั้งมันชัดเจนขึ้นมาก
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปการเจาะลึกของเราในวันนี้ได้ว่า เราได้เดินทางตั้งแต่จุดเริ่มต้นของพื้นที่ทับซ้อนที่เกิดจากการขีดเส้นของสองประเทศ ไปจนถึงการพยายามแก้ปัญหาด้วย MOU ปี 44 ซึ่งกลายเป็นดาบสองคม มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องเกาะกูดที่ผูกโยงกับประวัติศาสตร์และความมั่นคง และสุดท้ายเราก็มาจบที่สถานการณ์ปัจจุบันที่ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ท่ามกลางความหวังและความกังวล
ถูกต้องค่ะ และความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ จะสร้างสมดุลได้อย่างไร ระหว่างความต้องการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรพลังงานมูลค่ามหาศาล กับหลักการเรื่องอธิปไตยและเขตแดนของชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและยอมกันไม่ได้ มันน่าคิดจริง ๆ นะคะว่า MOU 2544 ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกุญแจไขปัญหานี้ กลับกลายเป็นตัวล็อกที่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งแข็งทื่อมานานกว่า2ทศวรรษ
หลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันก็ดูเหมือนว่ายังพอจะมีหนทางในการเจรจาต่อรองกันได้อยู่ แม้จะยากก็ตาม แต่มีข้อมูลชิ้นสุดท้ายจากเอกสารที่เราได้มาครับ ที่อาจจะทำให้ทุกอย่างที่เราคุยกันมา ดูยากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย
ข้อมูลอะไรเหรอคะ
มีการระบุไว้ว่า รัฐธรรมนูญของกัมพูชา ฉบับปี พศ 2536 ในมาตรา 2 ได้กำหนดเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไว้อย่างชัดเจน โดยอ้างอิงตามแผนที่มาตราส่วน 1 ต่อ 1 แสน ในยุคอาณานิคม และที่สำคัญที่สุดคือ รัฐธรรมนูญระบุว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้
Non-negotiable
ใช่ครับ non-negotiable
โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริง นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ขบคิดกันต่อครับว่า หากจุดยืนของฝ่ายหนึ่งถูกกำหนดโดยกฎหมายสูงสุดของประเทศว่า ไม่สามารถเจรจาต่อรองเรื่องเขตแดนได้เลย กรอบการเจรจาอย่าง MOU หรือกรอบไหนๆก็ตาม จะสามารถนำไปสู่ข้อยุติที่แท้จริงได้หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว เรื่องขุมทรัพย์ 20 ล้านล้านบาทนี้ จะกลายเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด